สวัสดีครับ MoonLight Blade Mobile คลิปนี้เดี๋ยวจะมาลงแดนคมดาบ ซีซั่นสามแบบยากกันครับ ก็เป็นบอสซีเหนียง สิงเนียง กับจิวกอนะ ก็ระระดับยากเนี่ยก็จะมี skill เพิ่มขึ้นมาอีก skill หนึ่งก็คือ skill ชาร์จถ้าไม่ตาย ปล่อยถ้าไม่ตาย เราต้องลุมอีกตัวหนึ่งให้ให้เลือดหมดก่อนที่จะ mechanic จะระเบิดออกมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอสจะไล่ skill ถ้าเป็นสิงเนียงจะไล่ skill สีแดง จิวกอจะไล่ skill สีเขียว ถ้าเลือดเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พื้น skill จะเป็นสีแดง ให้โจมตีจิวกอที่เป็นสีเขียวนะ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill จะเป็นสีเขียว ให้โจมตีบอสสิงเนียงที่เป็นสีแดง แล้วก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น skill สีแดง ให้โจมตีบอสสีเขียวก็คือจิวกอนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะที่เพิ่มเป็น skill ที่เพิ่มเข้ามาอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้างานการลงดันกันว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะสำหรับ phase แรกก็คือบอสเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ให้พยายามให้บอสเลือดบอสอยู่ที่กึ่งกลาง หรือไม่งั้นก็ให้เอียงไปทางเลือดเขียวน้อยนะ ก็คือเลือดจิวกอให้เหลือน้อยนะ ตอนบอสเลเวลเลือดเหลือเจ็ดสิบพยายามให้เอียงเอียงมาทางฝั่งเขียว เพราะว่า phase แรกเราต้องโถมโจมตีฝั่งเขียวนะ เป็น skill แดงให้โจมตีฝั่งเขียว เฮ้ยเยอะเกินไปเยอะเกินไปนะ ก็เลี้ยงไว้ให้ได้ประมาณขนาดนี้ก็จะดีนะ เพราะงั้นตอนนี้ฝั่งเขียวต้องเบาๆมือหน่อย โอเค ว่าถ้าเกิดว่ามากเกินไปเลือดบอสก็จะหิวเลือด ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอียงมาทางซ้ายมากเกินไปก็คือเอียงมาทางแดงมากเกินไป เลือดฝั่งแดงน้อยเกินไปมันก็จะโถมฝั่งเขียวยากนะ อ่ะตอนนี้ก็ติด skill ติด skill ฝั่งแดงแล้ว เดี๋ยวรอฝั่งเขียว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เข้า phase เลือดบอส เดี๋ยวตอนนี้ต้องพยายามจะติด skill ฝั่งเขียวนะ อย่าติด skill stack บอสเขียว โอ้โหโดนไปสอง stack แล้ว ถ้าโดนสาม stack นี่ก็เข้าใกล้บอสไม่ได้นะอืมไม่รอด stack เขียวโดนสามแล้ว อ่ะ skill แดงมาต้องไปตีบอสเขียวนะ ตอนนี้ก็ตีเบามาก อ่ะแต่ก็ตีหน่อยแล้วกันช่วยเขาหน่อยนิดนึง แต่ต้องออกมาให้ทันนะ โอเคออกมาทันอยู่ แล้วก็บอสรีแล้ว ก็มาตีบอสแดงจะอ่อนแอก็ตีให้ ให้เอียงมาทางซ้าย ก็คือให้เอียงมาทางบอสแดงบอสสิงเนียงนะแต่อย่าเยอะเกินไปถ้าเยอะเกินไปเดี๋ยวบอสจะรีเลือด เออมิดมิดหลอดเกินไปมิดหลอดเกินไปอย่าตีแดงอย่าตีแดงพอแล้วแดงเลิกตีเลิกตีแดง เลิกตีแดง เลิกตีแดง โอเคแล้วตีเขียวแล้ว เริ่มตีเขียวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคตีเขียวตีเขียวแดงอย่าเพิ่งตี แดงอย่าเพิ่งตีลุ้นมากแดงอย่าเพิ่งตีให้ตีเขียวตีเขียวก่อน ตีเขียวตีเขียวก่อน โอเคไหลมาทางเขียวแล้ว โอเค แต่ว่าให้ เฟสสองก็คือเลือดบอส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องให้ เลือดเอียงมาทางแดงแหละแบบเมื่อกี้นะฮะแต่ว่าเมื่อกี้เอียงเยอะเกินไปหน่อยได้ได้ลุ้นเลย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ต้องตีแดงต้องไปตีแดงก่อนนะ เขียวเขียวอย่าเพิ่งตีเขียวอย่าเพิ่งตี อุ้ยเกือบตายเกือบตาย โอเคออกจากบอสเดี๋ยวรอไปตีแดง อ่าเลือดบอส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill เขียว skill พื้นสีเขียวให้ไปตีสีแดง เฟสสองเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปตีสีแดงนะครับ ตอนนี้พยายามจะติด stack สีแดงนะ ติด stack สีเขียวได้ไม่เป็นไร จริงๆตรงนี้เมื่อกี้ยืนแช่เขียวไปเลยก็ได้เนาะ จะได้ไม่ต้องเสี่ยงโดนแดง นี่โดนแดงไปหนึ่ง เอามาแล้ว skill พื้นเขียวไปตีแดง ไปตีแดงนะแดงเลือดเลือดแดงโอเค ล็อกเป้าบอสยากไง อ่ะโอเค ตีแดงได้แล้ว ตอนนี้บอสเขียวอ่อนแอไปตีบอสเขียว แต่ว่าอย่าตีแรงเกินไปนะเพราะว่าเลือดมันจะล้น โอเค โอเค บอส โอเคโอเค ให้เลือดล้นล้น phase ต่อไปเป็น phase ตอน สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องโถมไปตีสีเขียวนะครับ เพราะงั้นให้เลือดบอสสีเขียวน้อยๆไว้นะก็คือ ให้ ไอ้ขีดขีดเนี่ยไป เอียงไปทางเขียวนะครับ เพื่อที่เราจะโถมได้ง่าย เพื่อเราเพื่อที่เราจะโถมบอสเขียวได้ง่ายนะครับ ติด stack นานมาก ติด stack ก็เข้าไปทำ damage ได้อยู่แต่ damage เข้าเบามากนะแล้วก็ต้องออกมาให้ทันด้วย ถ้าเกิดว่าเราติด stack สองสอง บอสสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว บอสจิวกอสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า phase ยังไม่มานะครับ phase บอสยังไม่มา อ่ะ phase บอสมาแล้ว รอ phase บอส ท่าประสานไปก่อนนะครับหลบ skill ท่าประสานไปก่อนเฮ้ยโดนัทโดนัท เฮ้ยเฮ้ย โอเคเกือบ ยังไม่หมดยังไม่หมด เวลาเหลือสามสิบห้าสามสิบหกสามสิบหกวิสามสิบห้าวิสามสิบสี่วิ phase บอสไม่มานะ อืม นี่ก็ตีเลย อ่ะโอเคผ่าน สำหรับปาร์ตี้นี้ก็ใช้เวลาสิบสามนาทีนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าทุกคนคล่อง mechanic กันแล้วนะครับถ้าเกิดว่าปาร์ตี้ที่ยังไม่คล่อง mechanic ก็ อาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้นะครับ
โอ้ยโดนส่งพัดแท็กจนได้ไม่เย็ด
ตีไม่ได้ครับ
เลี้ยงเขียวอะไรก็ได้พี่เจ็ดสิบ
เลี้ยงเขียวเลี้ยงเขียวอยู่เพิ่งตีแรงนะอ่ะตีเลยตีเลย
แล้วเบรกช้าๆนะไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ไปตีแดงตีแดง เบาๆด้วย
เบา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 
แดงแดงเบานิดนึง
พอแล้วก็ได้พอแล้วก็ได้ พอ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 ย้าย
เข้าเฟสครับ
อืมโดนเขียว เย็ดแม่โดนเขียวสามแตกจนได้
มันเป็นเรื่องปกติโดนสาม stack อะ ก็อย่าโดน skill ดิ
มันโดนแล้วมันก็ต้องโดนไปเลยไอ้สัตว์เฮ้ย
ทำไมหนูวิ่งอย่างนี้วะ
สมารอบหน้าผม
โอเคใครใครตีเขียวได้ไปตีนะ
รอบหน้าผมแดงนะ
เลี้ยงเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เฟสเฟสสี่สิบเฟสสี่สิบผมแดงนะ
อืม
เขียวตีหน่อยก็ได้นะ
อุ้ย
พยายามมาอยู่ฝั่งฮิวได้ไหมฮิวไม่เจอ
เดี๋ยวพอละเดี๋ยวพอละ
โอเคผมผมเข้าใจคิดแล้วโอ้ยแรงชิบหาย
โอ้ยอีกอีกไกลเลยเนี่ยแม่งเยอะ
คิ้วหน่อยจ้าคิ้วหน่อย
ผมแดงครับ
สีแดงสมแดงสมแดง
ผมนี่หว่า
ทันเหรอวะเนี่ย
ตีเขียวเบาๆตีเขียวเบาๆ
ไอ้กับบอสไฟ
ผมเข้าใจทิกแล้วเนี่ย
ไม่มีถอนเขียว นี่ก็ตีมาชั่วโมงครึ่งคุณเพิ่งจะเข้าใจเหรอ
<laughs> ผมเข้าใจแล้วผมเริ่มเข้าใจแล้ว
เข้าเฟสนะเข้าเฟส
ชั่วโมงครึ่งอะไรนี่เข้าชั่วโมงที่สองนี่เข้าชั่วโมงที่สองแล้ว
หยังวะ วาย
รอบต่อไปต้องผมเขียวนะครับจะโดนเขียวนะ
เออเออ
อย่าบอกจะโดนเหี่ยวไอ้เหี้ยจะยืนจะเขียวกันหมด
โอ้ยผมโดนเขียวสองสแต็กไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
เอ้ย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 โดนัทโดนัท
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
บีบมาสองข้างเลยเมื่อกี้
เออค่อยๆเดินดูไว้
มาให้ให้เลือดเอียงเขียวให้เลือดเอียงเขียว
เดี๋ยวเจโดนสามสแต็กแล้วกู เราเพิ่งโดนสามสแต็ก
ผมแล้ววะพี่รอบนี้
ถมเขียวถมเขียว
เอาว่าผมเขียวเขียวผมเขียวเขียว
ถมเขียว อืมเขียวเลยเยอะ อันตีแล้ว
ทันอยู่มั้ง
ผ่านมั้ง
อันตีแล้วอ่ะ ทันอยู่ทันอยู่
ไปช้าๆ
แดงระวังนะตีแดงระวังด้วย
ไม่ได้ยากแล้วนี่ไอ้โดนที่อะไรวะ
แดงเบาแดงเบา
แดงเบาแดงเบาแดงเบา
น่าจะเหลือนะนาทีครึ่ง
โอเค
พยายาม save tank ดีๆนะครับ
สีเขียวใช่ไหมต่อไปสีเขียวนะ
เขียวสอง สามแล้ว
เขียวเบาเขียวเบา
อ่า
เขียวเบาเขียวเบา
ไม่ถมแล้ววะถมแดงไง
ตีแดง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 
สีแดงอยู่
เออเริ่มเข้าใจแล้ว
เข้าใจในวินาทีสุดท้ายเนี่ยรอบนี้ผ่านแล้วเนี่ยอย่าตีให้แม่งเลือดรีอย่างเดียวพอตอนเนี้ย
ตีเขียวนิดนึงตี
ได้
เฟสครับเข้าเฟสเข้าเฟส
เฟสนี้ผ่านก็คือจบแล้ว
ถมถมเลยแล้วเวลาเนี้ยเอ้ยเวลา
พยายามอย่าตายกันนะใกล้จบแล้ว
เสียงมันท้อแท้เสียงมันท้อแท้โคตรๆอะ
เย็ดเคเดินทางนี้เดินทางนี้
วนซ้ายนะครับตามเข็มนาฬิกานะ
โอ้ยโดน ตายผมไม่ตาย
เขาบอกจะตายนี่ไงจะขยันตายอย่างเดียวเลน
ไม่ก็ไม่เดินไปตามเข็มนาฬิกาไงวงโดนัทอ่ะแล้วคือแบบไอ้วงนั้น ไอ้วงเขียวๆมัน stack กันสามอันอ่ะ
เปิด
ไม่ขยับเลยอ่ะ
ต้องต้องตีตัวไหนวะเนี่ย ยัดได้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 ปะ
เบาๆเบาๆ เขียวเขียวแดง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 
เขียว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 
แดงระวังแดงเบาหน่อยแดงเบาหน่อย
แดงเบาแล้ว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 
ตีเขียวหน่อยตีเขียวหน่อย
เดี๋ยวรู้เรื่อง ผ่านดิผ่านดิ
ตายยังเอ้ยตาย
ตีเขียวไว้ตอนเนี้ยโอ้โห มันคลั่ง
จบพอดี
โอ้ยกราบขอบพระคุณ
เอ้ย
อะไรวะไอ้เหี้ยหก
ครับผม
<laughs>
สิบหกนาทีไอ้สัส
ไปสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
มันก็ต้องรอ ผู้เลน